เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ มอบหมายให้นายคมสันพิลาสมบัติ รองผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ พร้อมด้วยนางสาวอภิสมาฉัตรกิจพิพัฒน์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงสร้างหลักของอาคารโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์อเนกสิริพานิชกร กรรมการสภาวิศวกร ร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบอาคารพักอาศัยจำนวน สอง อาคาร ได้แก่ อาคารพักอาศัยแปลง G และอาคาร ดี หนึ่ง ซึ่งผลจากการตรวจสอบอาคารพบว่า มีรอยแตกร้าวในผนังที่เป็นไปตามทิศทางของการโยกที่เกิดจากแผ่นดินไหว ส่วนโครงสร้างหลักที่สำคัญของอาคาร มีความแข็งแรงมั่นคงปลอดภัยในการอยู่อาศัย
วันนี้มาเยี่ยมคอนโดดินแดงนะครับ แล้วก็แปลงที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นแปลง G นะครับ ซึ่งเป็นโครงการอันแรกของโครงการนี้นะครับ แล้วเมื่อเมื่อที่ผ่านมาสักครู่นี้ก็ไปเยี่ยมอาคาร ดี หนึ่ง นะครับ ซึ่งทั้งสองอาคารเนี่ยเมื่อเราเข้าไปตรวจเนี่ยสิ่งที่เราพบคือโครงสร้างหลัก ได้แก่พื้นนะครับท้องเรียบนะครับคอนกรีตอัดแรงแล้วก็เสา ซึ่งเป็นสำคัญเนี่ยก็ไม่พบรอยแตกร้าวนะครับ สิ่งที่เราพบก็อาจจะมีรอยแตกร้าวเกิดขึ้นในในในผนังนะครับ ซึ่งก็จะมีทิศทางตรงกับไอ้ที่เกิดการโยกนะครับ ซึ่งโยกซ้ายขวานะครับ ในส่วนนั้นเองก็จะมีรอยร้าวเล็กมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพบว่าเป็นรอยร้าวเล็กๆนะครับ ผนังที่แตกร้าวเนี่ย ที่จะมีปัญหาจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีความมีความหนาของของรอยแตกร้าวเนี่ยประมาณสักสิบมิลลิเมตรขึ้นไปหนึ่งเซนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นรอยแตกร้าวเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นรอยแตกร้าวที่เรียกว่า hair crack ก็จะมีความกว้างเนี่ยประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตร ซึ่งเวลาทำตรงนี้เนี่ยเอ่อถ้าถ้ามันไม่ได้กระทบอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีที่ผิวนั้นนะครับ ก็ก็จะอาจอาจจะพิจารณาว่าในการซ่อมตัวนี้เนี่ยจะทำให้มันมีลายเยอะนะครับ แล้วก็ทำให้อาคารไม่สวยนะครับ น้ำแทงน้ำก็เป็นปกตินะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องดีลิฟต์นี่ก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็จะมีการบำรุงรักษาที่ดีนะครับ โดยสรุปก็คืออาคารนี้ก็มีความให้ให้ให้แสดงความมั่นใจนะครับ ที่จะให้พวกเราใช้อาคารด้วยด้วยความสุขนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ แล้วก็ขออนุญาตให้ฟังข่าวนะครับ เป็นทางการ ขณะนี้ก็ เข้าใจว่าคนแต่ละคนเนี่ยก็จะ มีลักษณะที่เราแพนิคนะครับ พอเกิดเรื่องก็จะแชร์กันไปนะครับ ก็มาดูวันนี้ก็ก็ประทับใจนะ อาคารเราก็ค่อนข้างดีครับ
ครับก็จากที่เกิดเหตุภัยพิบัติ แผ่นดินไหวนะในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางการเคหะแห่งชาติโดยกับผมและก็ทีมวิศวกรนั้น ในวันเสาร์เช้าวันเสาร์ก็ได้ดำเนินการลงมาตรวจสอบอาคารนะฮะเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้อยู่อาศัยว่าอาคารของเรานั้นใช้ได้หรือว่ามีความมั่นคงหรือไม่นะครับซึ่งจากที่เราได้สำรวจในวันเสาร์นะฮะก็พบว่าในส่วนของโครงสร้างหลักนะไม่ว่าจะเป็น คานเสาพื้นต่างๆเนี่ยไม่ไม่ได้รับความเสียหายนะครับก็จะเป็นส่วนของโครงสร้างรองอย่างเป็นพวกผนังต่างๆเนี่ยก็จะมีรอยร้าวบ้างนะครับแล้วก็ในระหว่างเนี้ยเราก็มีการสำรวจนะฮะตรวจสอบทุกห้องนะฮะเพื่อที่จะ นำเอารายละเอียดที่เกี่ยวกับความเสียหายนะครับเพื่อที่จะนำเอามาปรับปรุงซ่อมแซมให้กับลูกบ้านต่อๆไปนะฮะสำหรับวันนี้ทางเราเองเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้อยู่อาศัยของชุมชนของเรานะฮะก็ได้เชิญเอารองศาสตราจารย์อเนกนะครับจากพระจอมเกล้าบางมดเนี่ยให้ท่านเนี่ยได้มาร่วมในการตรวจสอบโครงสร้างกับเรานะฮะซึ่งวันนี้ของเราเนี่ยรู้สึกเสียหายน้อยนะครับในส่วนของการเคหะแห่งชาติเองเนี่ยเราก็พยายามที่จะ สร้างความมั่นใจให้กับลูกบ้านนะครับ
นอกจากนี้ นายธีรวัฒน์ สุมังคโล ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาโครงการ สาม นำทีมวิศวกรและช่างเทคนิค ที่มีใบอนุญาตตรวจสอบอาคาร ของฝ่ายพัฒนาโครงการ หนึ่งถึงสาม ร่วมกับนายวิชยะ สิริชัยเจริญกล ผู้อำนวยการฝ่ายฟื้นฟูและพัฒนาเมือง นำทีมวิศวกรลงพื้นที่เคาะประตูห้อง เพื่อตรวจสอบความเสียหายภายในห้องพักอาศัย และนำมาสรุปรายการที่ต้องดำเนินการซ่อมแซมโดยเร็วต่อไป